ครับก็นี่เป็นระบบเครื่องเสียงของเรานะครับ ก็มีขั้นแรกมาเลยก็ต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ รหัส password ของเรา รหัส Wi-Fi พอต่อ Wi-Fi ก่อนนะฮะ ก็มาต่อเครื่อง Bluetooth Bluetooth ก็คือต้องจับคู่นะครับ ต้องจับคู่ต้องรอสักพักนะฮะมันจะขึ้นมาคู่ของเราคืออะไรนะฮะ MSC V02 นะครับ MSC V02 ตามนี้เลยฮะ จับคู่มา พอจับคู่มาเนี่ยปกติปิดอยู่ในเวลาเปิดเราเปิดตัวนี้นะครับ แล้วมีไฟกระพริบพอจับคู่เราก็จะกดไป เขาก็ขึ้นสัญญาณว่า Bluetooth
Bluetooth pairing.
going นะครับเราก็กดไปจนกว่าเขาจะบอกว่า Bluetooth connected ก็ทดลองเปิด YouTube ดูนะฮะว่าเข้าเลยส่วนไมโครโฟนนี่ก็เป็นไมโครโฟนเราไม่ใช่ใช้ไมโครโฟนลอยนะฮะเพราะส่วนใหญ่จะเสียง่ายมาก ก็เป็นไมโครโฟนก็เปิดร้องตามนี้เลยนะครับ ก็เปิดร้องตามนี้เลยนะฮะก็ส่วนแอมนี่ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ากีตาร์สายแจ็คเสียนะฮะครับอย่างไรก็ส่วน LED ก็ต้องปรับเข้านะฮะแต่ LED นี่ยังไม่ได้ต่อเสียงเข้ากับลำโพงนะฮะก็เป็นภายในเครื่องบางท่านก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผม